สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะนำเพื่อนๆมาชมพัฒนาการของต้นโฮย่าที่ผมได้ปลูกไว้เมื่อประมาณ 1 เดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งต้นโฮย่าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นต้นโฮย่าที่ผมได้ปักชำไว้เมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้ ผมเคยทำคลิป ปักชำต้นโฮย่าไว้ 2 แบบนะครับ คือแบบปักชำด้วยกาบมะพร้าวและปักชำด้วยน้ำนะครับ ซึ่งทั้ง2แบบก็ออกรากมาได้ดีทั้ง2แบบเลยนะครับ และใน EP ที่ 2 ผมก็ได้นำต้นโฮย่าทั้งหมดมาปลูกลงในกระถางนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านระยะเวลามาประมาณ 1 เดือนแล้ว ผมก็เลยถือโอกาสจะพาเพื่อนๆมาชมพัฒนาการของต้นโฮย่าทั้งหมดที่ผมได้ปลูกไว้ว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นต้นโฮย่าที่ได้จากการปลูก ไว้เมื่อ 1 เดือนที่แล้วนะครับ จะมีทั้งหมด 8 ต้นนะครับ ประกอบด้วยต้นที่ได้จากการปักชำแบบกาบมะพร้าว 4 ต้นนะครับ แล้วก็ได้จากการปักชำแบบ น้ำอีก 4 ต้นนะครับ ซึ่งทั้งหมด 8 ต้นนี้ก็รอดทุกต้นนะครับ
Okay.
จะสังเกตได้ว่าเมื่อผ่านมา 1 เดือนแล้ว ต้นโฮย่าจะมีใบ ที่งอกออกมาเป็นใบที่สมบูรณ์แล้วนะครับ เพิ่มมา ต้นละ 2 ใบนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดู ทั้งหมด 8 ต้นนี่จะมี ใบที่สมบูรณ์แล้ว เพิ่มขึ้นมาอย่างน้อย 2 ใบเกือบทุกต้นเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราสังเกตดีๆ ตรงยอดมันก็จะมี ใบเล็กๆนะครับ เป็นยอดโผล่ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งต้นโฮย่านะครับ น่าจะเป็นต้นไม้ที่เป็นใบเลี้ยงคู่นะครับ เขาจะงอกใบออกมาเป็นคู่ๆแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการดูแลนะครับ ผมก็จะรดน้ำให้เขาวันละ 2 ครั้งเช้ากับเย็นนะครับ ส่วนการให้ปุ๋ยผมก็จะให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยออสโมโคสสูตรเสมอ 13 13 13 นะครับ ใส่ไว้ในตะกร้าปุ๋ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับ เมื่อเวลาเรารดน้ำน้ำก็จะชะเอาสารอาหารจาก ตัวปุ๋ยลงไปในกระถางของต้นโฮย่าที่เราปลูกไว้นะครับ ส่วนการเจริญเติบโตเนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าจากการปลูก ตั้งแต่วันเริ่มแรกจน เขาจะออกดอกเนี่ยต้องใช้เวลา สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆ ท่านใดรู้ก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ส่วนการแขวนต้นโฮย่าผมก็จะแขวนไว้ในที่ร่มลำไรอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่ใต้ ต้นโมก ที่ผมปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาอัปเดตความคืบหน้าของการปลูกต้นโฮย่าให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ และถ้าต้นโฮย่าเขาโตจนออกดอกได้เมื่อไหร่นะครับผมก็จะทำคลิปวิดีโอมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกรอบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าผมปักชำและปลูกต้นโฮย่าอย่างไรเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปวิดีโอการปักชำและการปลูกต้นโฮย่าทั้ง2 EP ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะทำต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ